อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป
สวัสดีค่ะทุกคนห่างหายไปนานมากๆเลยนะคะ ไม่แน่ใจว่ามีใครคิดถึงกันอยู่หรือเปล่า วันนี้นะคะจะมาดูเป็น 240 แรงม้าอีกแล้ว แต่ว่าไม่ธรรมดานะ คันนี้นะคะทำการเลื่อนช่วงเขียนแบบต่อกระบะให้ใหม่ยาวสุดๆไปเลย8 เมตร 10 เลยทีเดียวนะคะ พร้อมทำสีให้ใหม่หมดทั้งคันเลย น้องคนนี้นะคะ ก่อนจะมาเป็นแบบนี้ก็เป็นคันหัวเขียวมาก่อนแบบนี้เดิมๆมาเลยนะคะ แล้วลูกค้าต้องการทำเป็นกระบะข้อสูงเนาะอยากได้ยาวสุดๆเต็มแม็กอยู่ที่8 เมตร 10 นะคะ เราทำการต่อกระบะให้น้องเขาใหม่1ลูกเลยทีเดียว ในส่วนของสีนะคะ ลูกค้าก็เลือกเป็นสีน้ำเงินแก้วนะคะ เป็นสีน้ำเงินที่สวยมากจริงๆเลยนะทำสีนี้ทั้งคันเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวคัสซีนะคะ เราทำการเลื่อนช่วง แล้วก็มีวิศวกรเซ็นเขียนแบบให้เรียบร้อยนะคะ ในตัวของตัวรถทุกคันที่เราทำการเลื่อนช่วงเนี่ย เรารับประกันให้ลูกค้าตลอดชีวิตการใช้งานของมันเลยนะ ว่าตรงคัสซีตรงรอยต่ออะค่ะ จะไม่มีหักไม่มีงอ ไม่มีแตกไม่มีร้าวตรงรอยต่อที่เราทำการต่อคัสซีอย่างแน่นอนเลยนะคะ คันนี้นะคะเสร็จสมบูรณ์แล้วติดสติกเกอร์สะท้อนแสงให้เรียบร้อย แล้วก็ทำการเปลี่ยนยางให้ใหม่หมดทั้งคันด้วยนะคะ ก่อนทำการรับมอบส่งมอบรถเนี่ยเราทำการ test ไม่ต่ำกว่า 3 รอบเลย test นี่เราไม่ได้ test แบบว่าวิ่งระยะสั้นๆนะคะ เราวิ่งค่อนข้างจะไกลเลยทีเดียว ไปวิ่งหน้าถนนกันจริงๆเลยนะคะ เพื่อดูปัญหาของตัวรถนะว่ารถคันนี้มีปัญหาอะไรหรือเปล่า ถ้าเกิดว่ามีเราก็เอามาเก็บงานให้เรียบร้อยเลยทีเดียวนะคะ นอกเหนือจากภายนอกที่ดูสวยแล้วนะคะ ในส่วนของภายในห้องเก๋งไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเบาะยางปูพื้นกระปุกเกียร์หรือว่าตัวคอนโซลต่างๆนะคะ เราดูแลให้เรียบร้อยเลยนะคะ ถ้าเบาะค่ะเราหุ้มให้ใหม่ทันทีเลยนะ แล้วก็ยังมีแอร์วิทยุติดฟิล์มให้ด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะในส่วนของเครื่องยนต์ เราทำการตรวจเช็คให้เรียบร้อยแล้วก็เปลี่ยนถ่ายของเหลว ที่สำคัญมีแบตเตอรี่ให้ใหม่คู่หนึ่งด้วย แล้วเราก็ยังมียางอะไหล่ให้ลูกค้าด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าที่กำลังมองหารถ 6 ล้อ 10 ล้ออยู่นะคะ ที่เป็นมือ2นะ สามารถเข้ามาดูที่อู่สมควรชลบุรีได้เลย เพราะว่าซื้อรถที่นี่ครบจบในที่เดียวเลยจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของไฟแนนซ์เราก็มีจำนำเล่มเราก็มี แล้วก็อยากได้รถประเภทไหนเราสามารถทำตามสเปคของลูกค้าที่ต้องการได้เลยนะคะ ไม่ว่าอยากได้เป็นดั้มกระบะตู้ หรือว่าจะเอาติดเครนเราทำให้ได้หมดเลยนะคะ โอเคค่ะ ทุกคนอาจจะรำคาญเสียงแยมแล้วนะ พูดมาเยอะมากๆเลย เดี๋ยวเราจะให้ลูกค้านะคะ ไปดูรอบๆคันกันเลยดีกว่าว่ามันจะสวยขนาดไหนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญถ้าชอบคลิปนี้แล้วก็อยากดูคลิปต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญ อย่าลืมกดแจ้งเตือนกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้แยมด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไป แล้วยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย